สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Bualuck หนึ่งห้าสี่ จะมาคุยในเรื่องของความต่างของคนรวยกับคนจนนะคะ ปลดล็อกความคิด คนจนนั้นนะคะ กับคนรวยมันมีความแตกต่างกันอย่างไร มันมีความคิดต่างอย่างเศรษฐี คนรวยรักที่จะทำเงินเขาถึงได้ร่ำรวย แต่คนจนมักคิดว่าทำอย่างไรให้รวย จึงจะได้เอาเวลาไปทำในสิ่งที่รัก เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเรื่องนี้ มันไม่มีเป็นเรื่องที่มันไม่มีข้อยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเรื่องเล่านะคะ แต่ทว่าน่าสนใจและก็สะท้อนวิธีคิดและก็วิถีชีวิตของคนรวยได้เป็นอย่างดี เหตุการณ์เกิดขึ้นในธนาคารแห่งหนึ่งของสหรัฐอเมริกา เมื่อชายคนหนึ่งเดินเข้าไปแจ้งความประสงค์ว่าจะมาพบฝ่ายสินเชื่อโดยบอกว่าเขามีความจำเป็นต้องไปทำธุระในต่างประเทศเป็นเวลาหนึ่งเดือน และต้องการขอกู้เงิน ห้าพัน ดอลลาร์ เจ้าหน้าที่สินเชื่อแจ้งขั้นตอนการกู้เงินให้ชายคนนั้นฟัง ว่าผู้กู้จะต้องนำหลักทรัพย์มาค้ำประกันเงินกู้ ชายคนนั้นก็ไม่ว่าอะไรแต่ชี้ไปทางเฟอร์รารี่คันงามที่จอดอยู่บนถนนหน้าธนาคาร เขาส่งกุญแจรถพร้อมหลักฐานแสดงความเป็นเจ้าของรถให้กับเจ้าหน้าที่ก่อนที่จะเซ็นเอกสารรับเงิน ห้าพัน เหรียญใส่กระเป๋าแล้วเดินจากไป หลังจากนั้น คนนั้นก็เดินพ้นประตูไปทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ต่างก็เมาส์กันอย่างสนุกสนานถึงเศรษฐีเฟอร์รารี่ที่นำทรัพย์สินมูลค่าหลายแสนเหรียญมาเป็นหลักประกันเงินกู้แค่ ห้าพัน ดอลลาร์ ในขณะที่พนักงานธนาคารก็ขับเฟอร์รารี่ก็ไปจอดไว้ในที่จอดรถใต้ดินของธนาคาร หนึ่งเดือนต่อมาชายคนนั้นกลับมาพร้อมกับเงิน ห้าพัน ดอลลาร์และดอกเบี้ยอีก สิบห้า เหรียญ เขาเซ็นเอกสารชำระเงินกู้ก่อนจะรับกุญแจรถคืนจากเจ้าหน้าที่ พนักงานธนาคารทุกคนทำเป็นตั้งใจทำงานบนโต๊ะของตนเอง แต่ก็เงี่ยหูฟังตอนที่เจ้าหน้าที่สินเชื่อเอ่ยปากกับลูกค้าด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม คุณลูกค้าครับ ทางธนาคารรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มีโอกาสให้บริการท่านจนเสร็จเรียบร้อยไปด้วยดี แต่เรามีข้อสงสัยเล็กน้อยคือหลังจากที่คุณลูกค้ากลับไปแล้ว เราได้ตรวจสอบจากฐานข้อมูลและพบว่า ชื่อของคุณลูกค้าติดอันดับหนึ่งในสิบมหาเศรษฐีประจำรัฐซึ่งมีสินทรัพย์มากกว่าพันล้านเหรียญ สิ่งที่เราสงสัยก็คือทำไมท่านต้องเดือดร้อนมากู้เงินแค่ ห้าพัน ดอลลาร์ด้วย ชายคนนั้นเขย่าพวงกุญแจรถดังกรุ้งกริ้งตอนที่เฉลยปริศนาที่คนทั้งธนาคารใคร่รู้ แล้วคุณคิดว่าจะมีที่ไหนในเมืองนี้ที่ผมจะสามารถฝากจอดรถคันแพงระยับนี้ได้ ในที่จอดที่มีระบบรักษาความปลอดภัยทุกขั้นตอนเป็นอย่างดี โดยที่ผมต้องจ่าย ค่ารถแค่ สิบห้า เหรียญหรือครับ นั่นก็เป็นความคิดต่างของคนรวยกับคนจนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องทำเพื่อให้ได้รวยหรือรวยเพื่อให้ได้ทำนะคะ ความสำเร็จในทัศนะของคนรวยเบอร์หนึ่งของโลกอย่าง วอร์เรน บัฟเฟตต์ อาจจะฟังดูแปลกหูสำหรับคนทั่วไปเมื่อเขาให้สัมภาษณ์ในรายการ หกสิบ มินิท ทางช่อง ซี บี เอส เนื่องในโอกาสอายุครบ แปดสิบเอ็ด ปีว่า หากเขาต้องเสียชีวิตลงในวันใดวันหนึ่ง เขาก็พร้อมจะยกตำแหน่งประธานบริษัทการลงทุน เบิร์กเชียร์ แอร์ทาเวย์ของเขาให้กับโอเวิร์ด แกรแฮม บัฟเฟตต์ ลูกชายคนโต คงไม่เป็นที่แปลกใจของนักลงทุนทั่วโลกที่ยึดเอาวอร์เรน บัฟเฟตต์เป็นไอดอลของผู้ที่ประสบความสำเร็จ ถ้าหากโอเวิร์ดลูกชายคนโตของเขาจะเป็นคนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมกับตำแหน่งประธานบริษัทการลงทุน เช่น เรียนจบการศึกษาชั้นสูง มีดีกรีห้อยท้ายยาวเหยียด หรือมีความชำนาญที่แสดงออกถึงทักษะทางด้านการเงินเป็นที่ประจักษ์ชัดสมฐานะทายาทแสนล้านมาก่อน แต่เพราะโอเวิร์ดนั้นเป็นที่รู้จักกันดีว่า สนใจทำไร่ตั้งแต่อายุห้าขวบ ถึงขนาดเคยใช้สวนหลังบ้านของตนเองปลูกข้าวโพดมาแล้ว ตอนเด็กเขาและพี่สาวกับน้องชายไม่เคยสนใจความร่ำรวยของพ่อมาก่อน สมัยเป็นนักเรียนประถมครูเคยถามนักเรียนทุกคนในห้องว่า พ่อทำงานอะไร ซึ่งทั้งสามคนพี่น้องทราบว่าพ่อมีอาชีพเป็นนักวิเคราะห์หลักทรัพย์ แต่ความที่ยังเด็กทำให้ทั้งสามไม่รู้เลยว่ามันหมายถึงอะไร และนั่นทำให้พี่สาวของเขาตอบครูไปว่า พ่อเป็น Security Guard หรือพนักงานรักษาความปลอดภัยของบริษัทแห่งหนึ่ง สามพี่น้องทายาทของวอร์เรนไม่เคยถูกพ่อสอนให้ตั้งใจเรียน โตขึ้นจะได้มีงานดีๆทำ ฟังดูคุ้นๆไหม เหมือนดั่งเช่น วัฒนธรรมในบ้านเมืองเราที่เฝ้าอบรมบุตรหลาน ให้มุมานะตั้งใจเรียน ได้คะแนนดีๆ เกียรตินิยมพ่วงท้ายยิ่งดีเข้าไปใหญ่ เพื่อที่ว่าเมื่อเรียนจบแล้วจะได้ทำงาน หางานดีๆทำ มีงานประจำที่มั่นคง มีสวัสดิการ มีโบนัสประจำปี ได้บำเหน็จบำนาญจนเมื่อถึงเกษียณ ซึ่งต่างจากวอร์เรนที่เขาให้ความสำคัญกับการเล่าเรียนในระบบน้อยมาก วอร์เรนกล่าวแต่เพียงว่าลูกๆของเขา ควรต้องใช้เวลาเพื่อค้นหาตัวเองว่าต้องการทำอะไร มากกว่าจะมานั่งจมปลักท่องตำราเรียน แต่ไม่เคยค้นพบสิ่งที่ตนเองชอบจากมหาวิทยาลัย เขาสอนลูกเสมอว่า จงลงทุนในตัวเอง เมื่อชีวิตมันเป็นของเรา แล้วเราจะให้คนอื่นมาบงการชีวิตของเราได้อย่างไร แม้ว่าลูกทั้งสามของเขาเปลี่ยนคณะที่เรียนในมหาวิทยาลัยเป็นว่าเล่น เช่น ตัวโอเวิร์ตเองก็เปลี่ยนใจเลือกคณะใหม่ถึงสามหน แต่วอร์เรนกลับบอกว่าเขาไม่รู้สึกผิดหวังหรือกังวลใจอะไรสักนิด เพราะสำหรับเขาแล้วลูกจะจบมหาวิทยาลัยหรือไม่ หรือจะเรียนมาทางด้านสาขาใด มันก็ไม่มีอะไรแตกต่างกัน เขายอมรับว่าตัวเองอาจจะเป็นพ่อที่แปลก เพราะขนาดเมื่อลูกทั้งสามคนของเขาไม่มีใครเรียนจบมหาวิทยาลัยแม้แต่คนเดียว แต่วอร์เรนก็ยังพูดถึงเรื่องนี้แบบอารมณ์ดีว่า ถ้านำหน่วยกิตของลูกทั้งสามคนมารวมกัน ลูกๆของผมก็สามารถได้ปริญญารวมกันหนึ่งใบอยู่ดี หลังจากที่โอเวิร์ดค้นพบว่าตัวเองชอบการเกษตร วอร์เรนผู้พ่อก็ยังได้ทำตามนโยบายแต่เดิมของตนคือ ทรัพย์สินที่หามาได้ส่วนใหญ่ของมหาเศรษฐี ควรจะนำไปทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมส่วนรวม มากกว่าจะยกสมบัติให้ลูกแบบสบายๆ วอร์เรนจึงตั้งหน้าตั้งตาบริจาคเงินจำนวน สามหมื่น ล้านดอลลาร์ หนึ่งล้านล้านบาทให้กับมูลนิธิของบิลเกตเพื่อนรัก และเจียดเงินเศษเงินก้อนเล็กๆที่เหลือไปซื้อที่ดินเพื่อให้ลูกจะเอ่อลูกชาย เช่าทำไร่ข้าวโพด แถมยังไม่วายปล่อยมุกเด็ดด้วยการคิดค่าเช่าที่ดินกว่า สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ ในรัฐอิลลินอยส์ตามน้ำหนักตัวที่ขึ้น ที่ขึ้นลงของโอเวิร์ตในว่าเพื่อกระตุ้นให้ลูกชาย ร่างยักษ์หันมาลดน้ำหนักตัวลงบ้าง วอร์เรนบอกว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่ลูกๆจะต้องมีเงาของเขามากดดันให้พยายามทำให้ได้อย่างพ่อ เพราะคนเราเมื่อเกิดมาแล้วก็ควรทำสิ่งที่ตัวเองถนัด เขาจึงสอนลูกเสมอว่าให้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักและทำให้ได้ดีทุกๆวัน เหมือนกับที่พ่อรักที่จะทำเงิน และนั่นต่างหากที่จะเรียกว่าเป็นความสำเร็จในชีวิตในความเห็นของชายผู้ได้ชื่อว่าร่ำรวยที่สุดในโลก คนส่วนใหญ่ที่ชอบอ่านประวัติ ชีวิตของบุคคลที่ประสบความสำเร็จ มักจะต้องเคยผ่านหูเปิดตาผ่านตากับเรื่องราวความร่ำรวยของเขา จะดีกว่าไหม ถ้าเราจะให้ความสำคัญกับเรื่องวิธีคิดของวอร์เรนมากกว่าจำนวนทรัพย์สิน ที่ทำให้คนทั้งโลกตาโตเวลาเห็นตัวเลขหลายๆหลักเรียงแถวยาวจนดูเหมือนจะไม่รู้จบ คนรวยรักที่จะทำเงิน เขาจึงได้ร่ำรวย แต่คนจนมักคิดว่าทำอย่างไรให้รวย จึงจะได้เอาเวลาไปทำในสิ่งที่รัก ปิดความคิดผิดไปองศาเดียว ความหมายก็ผิดกันไกลโข นั่นก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับทัศนคติในเรื่องของความคิดของแต่ละบุคคลนะคะ คนบางคนคิดอย่างไรที่จะให้รวยเร็ว บางคนคิดจะทำเงินต่อยอด บางคนก็จะอยากจะทำในสิ่งที่รัก หรือบางคนก็อยากจะทำในสิ่งที่ชอบ แต่การทำในสิ่งที่ชอบหรือในสิ่งที่รักนั้น ถ้าไม่มีความพยายามไม่มีความอดทนแล้วก็ไม่มีการเรียนรู้ไม่มีการหาประสบการณ์จริง ก็ไม่สามารถที่จะรวยได้ เมื่อคุณอยากจะรวย คุณต้องหาประสบการณ์จริง แล้วก็นำมาพัฒนาตนเองไปสู่หนทางที่สู่ความร่ำรวยได้อย่างมั่นคงและยืนยาว นั่นก็เป็นเรื่องราวทัศนคติของคนแต่ละบุคคลนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วย สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ